สวัสดีค่ะพี่มาจากดีอบอร์ดนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากพี่นุกนะคะที่เพิ่งลงเครื่องมาจากดูไบเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนุกนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ ES Dubai ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็อยากให้พี่นุกนะคะแนะนำคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนให้ฟังกันหน่อยค่ะ
อืม ทำไมต้อง อี เอส เหรอ
ใช่
โอเค
แบบได้ข่าวว่าแบบมีแคมปัสเพิ่มมาอีกที่หนึ่ง
อ่ะใช่ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับที่โรงเรียนของเราก็จะมีเอ่อความโดดเด่นในเรื่องของไม่ว่าจะเรื่องของการเรียนก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของ facility ต่างๆของโรงเรียนเราก็ให้ความใส่ใจกับตรงนั้นค่อนข้างมากเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านของ service โรงเรียนเราก็มี Student Service เฉพาะนักเรียนไทยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กังวลเรื่องของการเรียนต่างประเทศกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนไม่มีแบบว่าที่ปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ที่โรงเรียนมี Student Service สำหรับนักเรียนไทยโดยเฉพาะให้นะครับ ก็ตอนนี้เรามีแคมปัสใหม่ด้วยนะที่วูลองกองเอ่อ University of Wollongong นะครับชื่อของเขาก็เราจะมีแคมปัสอยู่ในมหาลัยเลยนะครับอีก สิบ ห้องเรียนตรงนั้นเนาะไอเดียก็คืออยากให้นักเรียนเราได้ใกล้ชิดกับเด็กๆมหาลัยนะครับเผื่อจะได้มี passion ในการเรียนต่อหรือว่าอาจจะอยากเรียนในระดับมหาลัยต่อไปนะครับ
แล้วตอนนี้อะค่ะที่โรงเรียนแบบมีนักเรียนชาติไหนบ้างคะ
นักเรียนตอนนี้ที่โรงเรียนส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นจากทางอ่ารัสเซียนะครับแล้วก็ตุรกีนะฮะแล้วก็จะเป็นทางบราซิลโคลอมเบียรองลงมาก็จะเป็นนักเรียนไทยนักเรียนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกหลากหลายสัญชาติเลยนะครับประมาณ แปดสิบ กว่าสัญชาติที่อยู่ในโรงเรียนเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนอยู่ประมาณเอ่อหนึ่งพันสองร้อย
อืม
คนนะครับในโรงเรียนนักเรียนไทยก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแค่หนึ่งร้อยคนแค่นั้นเองเนาะ
อ๋อค่ะเห็นเมื่อกี้พี่นุกพูดเกี่ยวกับ service ของโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วแบบเรามี
อืม
service ในการหางานช่วยนักเรียนหางานไหมคะ
เอ่อโรงเรียนมี service ในการช่วยนักเรียนหางานนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราหาให้นักเรียนเลยนะแต่หมายถึงว่าเราก็จะหาแหล่งที่มันมีเปิดรับสมัครหรือว่าที่ไหนที่เขาเรารู้ข่าวว่าเขาเปิดรับสมัครหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเอางานเหล่านั้นเนี่ยลงไว้ให้ในกลุ่มนักเรียนนะครับหรือเอาไว้ใน job board ของโรงเรียนนะให้นักเรียนเข้าไปลองสมัครด้วยตัวนักเรียนเองนะครับส่วนในด้านของ Student Service ของนักเรียนไทยเนี่ยก็จะมีน้องหมิวนะครับเป็นเจ้าหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยู่ที่นู่นเนาะ คอยช่วยในการตรวจตรวจทาน ซี วี หรือว่าเรซูเม่ของเราเนี่ยให้มันดูดีขึ้นให้มันแบบฟังดูสละสลวยมากขึ้นนะครับหรือว่าแบบช่วยแก้ไขให้มันแบบดูน่าน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปสอบสัมภาษณ์ว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะส่วน service อีกอันนึงของทาง Career Office ของโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเวิร์กช็อปนะครับให้กับนักเรียนทุกๆสองสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อปเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำ ซี วี ว่าต้องทำยังไง แล้วก็เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับในด้านของสายงานต่างๆแบบนั้นด้วย
ค่ะแล้วก็พอมาถึงเรื่องงานนะอยากรู้ว่าเขาหางานกันยากจริงๆไหมคะ
อืมงานหายากไหมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากเนาะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายก็ต้องก็ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเอ่องานเนี่ยหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับระดับภาษาของเราด้วยนะครับในในในเรื่องนี้เนาะก็สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะครับมันก็อาจจะยากหน่อยในการหางานเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าที่นู่นเนี่ยคนไทยยังไม่ได้เยอะมากนะครับในส่วนของห้างร้านหรือว่าร้านอาหารไทยหรืออะไรต่างๆยังไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่แล้วหลายๆที่เขาก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษกันซะหมดอยู่แล้วนะโดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ก็ต้องบอกตามตรงว่าในเรื่องของภาษาอังกฤษก็มีส่วนสำคัญในการที่จะไปสมัครงานหรืออะไรต่างๆเนาะแต่ข้อดีของที่ดูไบคือถ้าเกิดว่าเรามีภาษาอังกฤษในระดับที่สามารถสื่อสารได้แล้วอาจจะไม่ต้อง
อืม
perfect นะครับก็เราสามารถที่จะหางานประเภทอื่นๆได้อย่างเช่นงาน professional job อื่นๆยกตัวอย่างอย่างนักเรียนเอาเฉพาะนักเรียนไทยเองเนาะนักเรียนไทยเองเนี่ยก็จะมีหลายเริ่มเริ่มมีหลายสายงานมากขึ้น มีเป็น Architect มี Landscape มีเป็น Sales มีเอ่อ ด้าน Hospitality นี่เยอะอยู่แล้วทั้งเชฟทั้งเอ่อพนักงานเสิร์ฟทั้ง Hostess Hostess นะครับก็มีเยอะอยู่แล้ว แล้วก็จะมีด้านอื่นๆเป็นงานออฟฟิศอื่นๆอีกที่ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของนักเรียนไทยอย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนต่างชาติเขาก็จะมีเท่าที่ทราบมาก็จะมีสายงานของ
อืม
Engineer ด้วยอะไรด้วยเข้ามา
อืม
กำลังจะบอกว่าที่นู่นมันมันค่อนข้างหลากหลายครับประชากรที่นู่นคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นชาวต่างชาติ การทำงานก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพนักงานเขาเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีโอกาสในการที่จะไปสมัครงานประจำแบบนั้นได้เราสามารถเอาไปต่อยอดได้เราอาจจะไปเริ่มทำงานที่ต่างประเทศที่ดูไบอาจจะที่ดูไบสักปีสองปีแล้วเราค่อย ย้ายไปอีกประเทศหนึ่งหรือว่าเราอาจจะกลับมาที่ไทยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ plan ของแต่ละคน
อืมค่ะแล้วเรื่องค่าครองชีพเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าครองชีพ
หมายถึงว่าอืม
แพงไหมเหรอหรือ
ใช่แบบค่าตอบแทนในการทำงานกับค่าครองชีพแบบสัมพันธ์กันไหม
อ๋อ ถ้าค่าตอบแทนกับค่าครองชีพในการทำงานถามว่ามันสัมพันธ์กันไหม ถ้าเป็นแยกเป็นเป็นส่วนๆไปแล้วกันเนาะถ้าเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะพอดี
อืม
หมายถึงว่าพอดีจ่ายค่าห้องพอดีจ่ายค่าอยู่ค่ากินอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้เหลือเก็บอะไรมากมายนะถึงมันจะถ้ามันจะเหลือก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานประจำอะครับมันก็จะมีเก็บ เยอะกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าในระดับเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเดือนหนึ่งอาจจะมีเงินเก็บอยู่สัก อาจจะหมื่นสองหมื่น ในระดับเริ่มต้นนะเพราะว่าอย่างงานโรงแรมอย่างเงี้ยยกตัวอย่างงานโรงแรมงานโรงแรมเนี่ยเงินเดือนกับค่าคอมมิชชั่นค่า
อืม
service charge ที่เขาให้มาเนี่ยรวมๆกันแล้วก็ประมาณอาจจะสามถึงสี่หมื่นบาท แต่เขาจะก็เขาก็จะมีที่พักให้เขาจะมีวีซ่าให้เขามีให้หมดทุกอย่างเลยอาหารวีซ่าที่พักสวัสดิการต่างๆของโรงแรมเขามีให้หมดนั่นหมายความว่าเงินเดือนที่เราได้มาเราแทบจะไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถที่จะเก็บได้เต็มๆหรืออาจจะมีใช้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่อันนั้นคือในระดับเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไปสักพักหนึ่งตำแหน่งเราสูงขึ้นตำแหน่งเราโตขึ้นเงินเดือนเราเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะให้เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับที่ดูไบมันจะคล้ายๆกันกับที่ไทยเลย คือเราสมัครงานเราอะไรเงี้ยมันก็ที่ไทยก็ไม่ใช่ว่าหางานง่ายนะทุกวันนี้
อืม
ใช่ไหม ก็คล้ายๆกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็งานก็ไปถึงนู่นเราก็อยากให้เรา ให้เราเอ่อ ไม่ไม่คาดหวังมากจนเกินไปเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นงานใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วประสบการณ์ที่เรามีหรือว่าที่เราทำมามันอาจจะ apply ไม่ได้ทั้งหมด ใช้มันอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดกับงานที่นู่นเนาะ
อืม
ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยู่ไปเรื่อยๆแล้วเรามีตำแหน่งที่มันดีขึ้นหรือว่ามีงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเราเปลี่ยนงานก็ตามนะครับมั่นใจได้เลยว่า เราก็จะมี เงินไว้ใช้มากขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นแน่นอนนะครับ
พี่นุแล้วก็มาพูดกันถึงเรื่องบรรยากาศในเมืองกันบ้างดีค่ะว่าแบบในเมืองบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วก็การเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมในเมืองบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศ international เลยเพราะว่าประมาณ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอคน local ที่ที่ดูไบเท่าไหร่
อืม
นะครับอาจจะมีน้อยเนาะแล้วก็ที่นู่นเนี่ยเราก็จะ เดินทางกันสะดวกเพราะว่าเราจะมีทั้ง metro metro ก็คือ รถไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยแหละแล้วก็จะมี tram นะครับแล้วก็จะมีรถบัสที่สามารถใช้งานได้เนาะแล้วก็บัตรที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยใช้แค่ใบเดียว ก็คือ tap ได้ทั้งหมดเลยใช้แค่อันเดียวพอเราไม่ต้องไป เปลี่ยนบัตรใช้เป็นเหรียญเป็นอะไรไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนใช้ใบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็การเดินทางที่นั่นเนี่ยสามารถดู Google Maps ได้เลยแล้วก็เดินทางง่ายเพราะว่าเขาบอกค่อนข้างละเอียด ว่าต้องไปขึ้นตรงไหนลงตรงไหนป้ายไหนแล้วก็บนรถบัสหรือว่าบนรถเอ่อ metro เองเนี่ยเขาก็จะมี จอบอกอยู่แล้วว่าถึงสถานีไหนสถานีไหนแล้วนะครับและค่าเดินทางค่าโดยสารก็ไม่ได้แพงเลย
อืม
เริ่มต้นที่เอ่อประมาณสามดีแรมนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทประมาณนี้เนาะซึ่ง มันค่อนข้างสะดวกแล้วก็ไปง่ายเพราะว่ารถบัสก็จะต่อกับเชื่อมกับรถเอ่อ metro เลยนะครับมันก็จะไม่ได้แบบ ลงเสร็จแล้วต้องเดินไปอีกห้านาทีอะไรเงี้ยเพื่อไปขึ้นรถบัสคือสถานีรถบัสมันจะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าโดยส่วนใหญ่มันอยู่ตรงนั้นเลยก็คือลงปุ๊บขึ้นได้เลย
อืม
มีข้างในแอร์เย็นๆสบายๆโดยไม่ต้องออกไปตากแดดข้างนอก
อืมแล้วข้างนอกนี้แบบอากาศร้อนมากไหมคะ
ต้องต้องถามว่าไปช่วงไหนก่อนด้วย
อืม
<laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าไปช่วงหน้าร้อนนะหน้าร้อนก็จะประมาณ ไล่ไปตั้งแต่ช่วงจริงๆแล้วเมษาก็ยังไม่ได้ร้อนมากนะครับที่ดูไบก็นับไปตั้งแต่เมษาก็ได้เนาะไปจนถึงประมาณช่วงตุลาเนี่ยอากาศมันจะร้อนเนาะเป็น summer ช่วง peak ๆเลยก็คือช่วงสิงหากับกันยาที่อากาศมันจะขึ้นไปสูงถึงสี่สิบกว่าองศาสี่สิบแปดก็มี
อืม
นะ เอ่อช่วงนั้นจะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าหน้าร้อนของเขาเนี่ยอื ด้วยความที่เขารู้อยู่แล้วเขาเป็นเมืองร้อนแหละเขาก็จะพยายามหาอะไรทุกอย่างให้มัน อยู่ในร่ม ให้หมด อย่างเช่นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็สถานีเขาก็ติดแอร์นะ ไม่ต้องไปยืนรอตากลมตากฝนเหมือน
อืม
บี ที เอส บ้านเรานะ <laughs> มีแอร์มีแอร์มีแอร์ให้นะครับแล้วก็ทางเชื่อมต่างๆเข้าห้างเข้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแอร์หมดเลย
อืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วช่วงหน้าร้อนจะใช้ชีวิตกันอยู่ในในตึกในอาคารกันเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยออกไปข้างนอกกันเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อน พอสมควรนะครับส่วนหน้าหนาวถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศดีๆนะครับแนะนำว่าให้ไปหน้าหนาว หลังเดือนตุลาไปเนี่ยจนถึง เมษาเนี่ย อากาศจะดีมากเนาะช่วงพีคๆเลยก็คือธันวามกราช่วงนั้นอากาศคือแบบ the best คืออากาศดีมาก
อืมอืม
เนาะช่วงนั้นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณช่วงกลางวันอยู่ที่ประมาณยี่สิบนิดๆยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหรือบางทีอาจจะมียี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยแล้วแต่วันเนาะ ส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีประมาณแบบสิบกลางๆสิบห้าสิบหกองศาหรือว่า ถ้าบางวันหนาวๆหน่อยก็อาจจะมีเลขตัวเดียวให้เห็น ก็เป็นได้
อืม
ช่วงนั้น
ก็เย็นนะคะ
<clears throat> ใช่
อืมแล้วก็มาเรื่องอาหารพี่นุกแบบเขามีอาหารเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
มีหมูให้กินไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นห่วงเรื่องนี้ใช่ไหมจริงๆแล้ว ถ้าถามว่าที่ดูไบมีหมูขายไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับเพราะว่าเอ่อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโซนที่เป็น for non Muslim นะครับสำหรับเอ่อน้องๆที่ไม่ใช่มุสลิมก็สามารถไปหาซื้อหมูทานได้แต่ว่าส่วนสำหรับน้องที่เป็นนับถือนับถือศาสนามุสลิมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในร้านอาหารส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่มีเมนูของหมูนะครับไม่มีเลย
อืม
นะครับนอกจากว่าจะเป็นร้านที่มีแบบ license เฉพาะเฉยๆนะครับ ถึงจะสามารถขายได้เนาะก็ไม่ต้องห่วงครับถ้าใครอยากทานหมูที่นู่นมีขายครับเพราะว่าอยู่ที่ห้องก็ทำหมูกระทะกันกินบ่อยอยู่
<laughs> แล้วเขามีแบบแอลกอฮอล์ให้ดื่มไหมคะ
แอลกอฮอล์มีครับมีมีมี แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแอลกอฮอล์ที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่ให้ดื่มในที่สาธารณะเนาะเราไม่สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะครับถ้าเราอยากดื่มเราอาจจะต้องดื่มที่ที่ห้องพักของเราหรือว่าในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้อย่างเช่นพวกคลับบาร์อะไรต่างๆซึ่งมีเยอะมาก
อืม
บอกเลยว่ามีเยอะมากนะครับถ้าน้องๆผู้หญิงคนไหนที่ชอบไป Lady Night หรืออะไรอย่างเงี้ย มีเกือบทุกวันนะครับก็สามารถไปหาดูได้เนาะในเว็บไซต์ของมีเว็บไซต์ของเขาอยู่ <laughs> ก็ สำหรับสายดื่มไม่ต้องห่วงครับมีให้ดื่มแน่นอนนะมี liquor store มีอะไรต่างหากอยู่แล้วเราก็สามารถไปซื้อที่นั่นได้นะครับแต่แค่เพียงแต่ว่าเขาไม่ให้ดื่มในที่สาธารณะแค่นั้นเองนะ
อืมที่พักอะค่ะพี่นุกส่วนมากน้องที่ไปอะค่ะเขาอยู่กันยังไงแบบหอพักหรือว่าอะไร
อืมที่พักก็จะเอ่อ เมื่อนักเรียนไปถึงที่ดูไบครั้งแรกนะครับเราก็จะมีที่พักอยู่แล้วที่เราจัดหาไว้ให้แล้วเนี่ยก็คือสองสัปดาห์แรกตรงนั้นจะเป็นในส่วนของ ที่พักของโรงแรมนะครับก็นักเรียนอยู่ตรงนั้นเป็นห้องแชร์กันก็คือหนึ่งห้องนอนกันสองคนเนาะแล้วก็ในหนึ่งอพาร์ตเมนต์อาจจะมีสองห้องนอนหรือหนึ่งห้องนอนนั่นหมายความว่าในหนึ่งอพาร์ตเมนต์อาจจะอยู่กันสองถึงสี่คนนะครับเต็มที่แต่ว่าในห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีห้องครัวมีอะไรให้หมดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้หมดนะครับนักเรียนสามารถอยู่ตรงนั้นต่อได้หลังจากสองสัปดาห์แรกที่มันหมดไปแล้ว
อืม
ถ้านักเรียนต้องการอยู่ต่อนักเรียนสามารถที่จะแจ้งกับทางโรงเรียนได้นะครับแล้วก็ชำระในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปตรงนั้นถ้าเป็นที่พักของโรงแรมตรงนั้นเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นมานิดนึงตกต่อเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับเนาะส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการอยู่ตรงนั้นอยากจะย้ายมาอยู่ด้านนอกนะครับก็สามารถที่จะหาที่พักด้านนอกได้แถวบริเวณแบบใกล้ใกล้กับโรงเรียนเพราะว่าการหาที่พักเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ก็คือตัวผมเองนี่แหละกับน้องๆทีมงานนะครับที่อยู่ที่ดูไบคอยแนะนำให้ในวันแรกที่เรามาถึงว่าการหาที่พักต้องหายังไงหรือว่าการดูที่พักต้องดูยังไงแบบไหนบ้างเนาะเราอาจจะไม่ได้พาไปดูที่พักด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็จะแนะนำวิธีการหาที่พักว่าต้องหายังไงแบบไหนบ้างแล้วก็ต้องสังเกตอะไรยังไงแบบไหนบ้างเนาะเพื่อที่จะเราจะได้ที่พักที่มันถูกใจเรานะครับก็ไม่ยากครับที่พักตรงนั้นก็เฉลี่ยแล้วต่อเดือนอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะต่อเดือนต่อคนที่นู่นเขาจะคิดเป็นเดือนเลยเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาก็จะรวมไว้ในนั้นทั้งหมดแล้วนะก็ราคาขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เราแชร์กันอยู่ในห้องสมมติว่าเราแชร์กันสองคนมันอาจจะแพงหน่อยอาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าแชร์กันสามคนก็จะลดลงมาหน่อยถ้าแชร์กันสี่คนก็จะลดลงมาอีกนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้โดยเฉลี่ยทั่วๆไปต่อคนต่อเดือนจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่นุกมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะก็สุดท้ายนี้พี่นุกมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่ดูอยู่ไหมคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่
ยินดีครับ โอเคก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจมาเรียนนะครับก็ลองเช็คข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการเป็นอยู่ที่นู่นหรือว่าเรื่องของค่าครองชีพต่างๆมันมากน้อยแค่ไหนเนาะจริงๆแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เรามีให้อยู่แล้วแหละนะครับก็สามารถมาสอบถามได้กับทาง Dream Abroad ได้เลยนะครับก็ทางทีมงานของ Dream Abroad ก็จะคอยดูแลในเรื่องของข้อมูลตรงนั้นให้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้เนาะก็ยินดีให้คำตอบนะครับยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับ
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ ES Dubai นะคะก็ทักมาได้เลย
ตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้